สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ค่ะ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ สำหรับรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีผ่าน 2 แพลตฟอร์มค่ะ คือช่อง YouTube และแฟนเพจ Facebook ของสถานีวัฒนธรรมค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแขกรับเชิญและทีมงาน และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสำหรับแจ้งเตือนข่าวสารดีๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมค่ะ คุณผู้ชมคะในรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ของเราในวันนี้เรายังคงอยู่กับเรื่องราวของชุมชนศาลาแดงเหนือต่อจากตอนที่แล้วค่ะ กับชุมชนมอญที่อพยพมาอยู่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาจังหวัดปทุมธานี ชุมชนเก่าแก่ที่มีอายุ 200 ปี วันนี้เรายังคงอยู่กับคุณหมอนค่ะ และที่สำคัญค่ะ วันนี้เรายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจเพิ่มเติมมากมายกับแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านช่วงเวลานี้ขอต้อนรับคุณหม่อนทัศนพรใจชอบ เลขานุการคณะกรรมการหมู่บ้านศาลาแดงเหนือปทุมธานี และอาจารย์สิริขวัญบุญธรรม อาจารย์พัฒนาในพื้นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่หม่อนสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขวัญ วันนี้ตื่นเต้นมากๆที่ได้จะมาคุยที่จะได้มาพูดคุยเรื่องราวของชุมชน
ค่ะ
ศาลาแดงเหนือที่บอกเลยว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ที่ในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวสถาปัตยกรรมและที่สำคัญผลิตภัณฑ์ในชุมชน ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยอาจารย์ขวัญมีส่วนเกี่ยวข้องแบบตรงตัวเลยใช่ไหมคะที่จะมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ในชุมชน
ใช่เลยค่ะก็
ซึ่งค่ะ
อันแรกเลยนะคะก็สบายมอญเนี่ยแหละค่ะที่สวยงามที่เราคล้องคอกันอยู่นะคะก็จะเห็นว่าน้องหม่อนนะคะก็คล้องผืนใหญ่ใช่ไหมคะของเราก็จะเป็นผืนที่พัฒนาให้เล็กลงกว่าเดิมนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ทางมหาวิทยาลัยนะคะเข้ามาช่วยในเรื่องของการช่วยสนับสนุนเนาะก็ผืนใหญ่เนี่ยมันอาจจะมีราคาสูงนะคะแล้วก็
ค่ะ
อาจจะใช้งานได้อย่างจำกัดนะคะ
ค่ะ
ก็เลยนะคะพัฒนาเป็นผืนเล็กนะคะตัวนี้เนี่ยนอกจากจะมีราคาที่ถูกลงแล้วนะคะก็สามารถใช้วัยรุ่นหนุ่มสาวนะคะอย่างพวกเราเนี่ยที่ห้อยกันสวยๆตรงนี้นะคะแล้วก็คุณพิธีกรใส่เนี่ย
ค่ะ
นะคะแล้วก็ให้เกิดความสวยงามนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะก็ จากเศษสบายมอญนะคะผืนใหญ่ตัวนี้ค่ะ ก็นำมาพัฒนาเป็นผืนเล็กนะคะ นอกจากนั้นนะคะ
อืม
นอกจากสบายมอญผืนเล็กตัวนี้แล้วเนี่ยนะคะ ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆ ก็คือที่รองจานที่รองแก้วอย่างที่เห็นตรงนี้นะคะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปลงลึกกันในเรื่องของผลิตภัณฑ์ในชุมชนซึ่งทราบมาจากพี่หม่อนว่าอาจารย์ขวัญเนี่ยมีส่วนในการออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆทั้งในเรื่องของแพ็กเกจรวมไปถึงสบายต่างๆของเราด้วยใช่ไหมคะตรงนี้เนี่ยขออนุญาตลงลึกเลยเพราะว่าถือว่าเป็นสิ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วยก่อนอื่นเลยค่ะก่อนที่เราจะไปลงลึกเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ในชุมชนในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวขออนุญาตย้อนกลับไปถึงที่มาของผลิตภัณฑ์ต่างๆนั่นก็คือวิถีชีวิตของคนในชุมชนปัจจุบันนี้เนี่ยวิถีชีวิตของคนในชุมชนเนี่ยยังคงความดั้งเดิมอยู่ไหมคะเป็นแบบไหนบ้าง
ค่ะ ทาง
เรายังใช้วิถีชีวิตแบบดั้งเดิม คืออาชีพดั้งเดิมของเราเนี่ยยังมีอาชีพค้าขายทางเรือ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้คนในชุมชนเองเนี่ยก็ยังมีอาชีพค้าขายทางเรืออยู่บ้าง จากเมื่อก่อนเนี่ยก็คือ 80 80%ของประชากรในชุมชนเนี่ยก็เดินเรือ แต่ปัจจุบันเนี้ยอาจจะเหลือแค่เพียงแค่
ค่ะ
10% แต่ก็ยังมีอาชีพเดินเรืออยู่ แต่เรือที่ใช้เดินเนี่ยอาจจะแตกต่างกันออกไป ในอดีตอาจจะเป็นเรือกระแชง แต่ปัจจุบันนี้เป็นเรือเหล็กบรรทุกสินค้าพวกทราย พวกหิน
อ
พวกดิน
ืม
ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัย แต่เรายังคงวิถีชีวิตการใช้ชีวิตเรายังคงเป็นแบบเดิม
แล้วในเรื่องของสถาปัตยกรรมล่ะคะ
สถาปัตยกรรมเรายังคงมีเอกลักษณ์ของเราอยู่ อย่างการสร้างบ้านเรือนเนี่ย เขาจะไม่ให้หันหน้าบันไดเนี่ย เวลาลงเนี่ย เขาจะไม่หันหน้าเข้าตะวัน เขาจะไม่หันหน้าย้อนแสง
ค่ะ
เขาบอกว่ามันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ มันเป็นกุศโลบายเล็กๆ
อื ม
เพราะว่าเขาบอกว่าการที่ ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ย เขาบอกว่าถ้าเกิดเดินลงบันไดช่วงเช้าเนี่ย เอาบันไดลงรับแสงเนี่ย แสงมันแยงเข้าตา อาจตกบันไดได้ มันก็เป็นกุศโลบายนิดๆหน่อยๆ
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับ ทำให้เรารู้ถึงเทคนิคการที่เราจะสร้างหรือจะทำอะไรขึ้นมาแต่ละชิ้นเนี่ย มันก็จะต้องมีเทคนิคในการมองการศึกษาเรื่องของสถาปัตย์ด้วย แต่ของมอญเองเนี่ยจะเป็นรูปแบบของ ประยุกต์และร่วมสมัยในปัจจุบันนี้นะคะ ของในพื้นที่จะมีการร่วมสมัยมากขึ้น แต่เราเน้น ในเรื่องของ ตาม เรื่องของการดูตามภูมิอากาศภูมิประเทศของพื้นที่ อย่างของชุมชนเองเนี่ยพวกสถาปัตย์การสร้างบ้านเรือนเนี่ย ก็จะตัวบ้านเนี่ยก็จะยกสูง เพราะว่าพื้นที่เป็นพื้นที่ลุ่มได้รับผลกระทบน้ำท่วมทุกปี
อืม ค่ะ
ดังนั้นใต้ถุนบ้านก็จะยกสูงเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้น้ำท่วม ก็คือแล้วก็ตัวบ้านเองเนี่ยจะมีค่อนข้างมีหน้าต่างหรือมีช่องอากาศค่อนข้างเยอะเพื่อที่อากาศเนี่ยจะได้ถ่ายเท ได้สะดวก
บิมทราบมาว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยว นอกจากไปเยี่ยมชมสถาปัตยกรรมแล้ว เขายังมีตลาดวัฒนธรรมใช่ไหมคะ ที่รวบรวมเอาผลิตภัณฑ์ที่แน่นอนว่าทางชุมชนเนี่ยก็ได้ร่วมมือกับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อาจารย์ที่มาผลิตภัณฑ์พัฒนาผลิตภัณฑ์ในชุมชน ที่ตลาดนี้นักท่องเที่ยวจะได้เจอกับอะไรบ้างคะ
แน่นอนเลยอันดับแรกเลยนะท่องเที่ยวได้เจอกับพี่พี่รอต้อนรับพาแนะนำพาชมสถานที่
<laughs> ค่
ใช่
ที่เป็นพื้นที่ในชุมชนจริงๆซึ่งในพื้นที่เองเนี่ยสถานที่ท่องเที่ยวถามว่ามีมากไหมก็มีมาก
ะ
แต่ละจุดมีเอกลักษณ์และมีความโดดเด่นแตกต่างกันออกไปไม่ว่าจะเป็นกุฏิพระอาจารย์บุญนาคประทุมโม
ค่ะ
หอพระไตรปิฎก
อืม
เจดีย์ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็คือจะมีในส่วนของเครื่องกรองน้ำโบราณพิพิธภัณฑ์เรือ ซึ่งแต่ละจุดก็มีไฮไลท์ของเขา
ได้
อันนี้คือทุกคนต้องเข้าไปเรียนรู้และไปชมถึงจะได้รู้ว่า
เดี๋ยวเราต้องมาลงลึกเรื่องนี้ด้วยค่ะ
สิ่งที่ชุมชนเรามีเนี่ย จะบอกว่าบางคนเห็นก็ยังบอกว่า Amazing มาก
ค่ะ
ว่าที่นี่ยังคงรักษาได้อย่างดี
อืมซึ่งบิมทราบมาว่าเรามีโปรแกรมท่องเที่ยวด้วยใช่ไหมคะซึ่งเดี๋ยวเราจะมา
ใช่ค่ะ
ถามพี่หมอนกันว่าชุมชนท่องเที่ยวของเราเนี่ยมีโปรแกรมอะไรบ้างถ้านักท่องเที่ยวไปจะได้ไปพบเจอกับเรื่องราวอะไรบ้างแต่เมื่อกี้เราค้างกันไว้ที่ตลาดวัฒนธรรม
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ในตลาดวัฒนธรรมมีอะไรบ้างคะ
ผลิตภัณฑ์ณตอนนี้นะคะก็จะมีไม่ว่าจะเป็นกะปิ กายศาสตร์มีกรอบผ้าสบายแล้วก็ผ้ารองจานผ้ารอง
อืม
ผ้ารองแก้ว
แก้ว
ค่ะ
แล้วก็สบายจิ๋ว
นี่คือผลิตภัณฑ์ในชุมชนแล้วก็มีการพัฒนาต่อยอดขึ้นมาเพื่อให้ถูกใจนักท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะนอกจากนี้นะคะเรายังจะได้พบกับอาหารมอญนะคะที่
อ๋อ
พ่อพ่อแม่แม่นะคะที่อยู่ในชุมชนนะคะเขาก็ออกมาทำขายกันนะคะในทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะตลาดวัฒนธรรมไทยรามันบ้านศาลาแดงเหนือค่ะยังไงขอเชิญแวะชิมแวะชมได้เลยนะคะนอกจากจะเจอกับน้องหม่อนนะคะที่จะเป็นไกด์ท้องถิ่นนะคะที่จะให้ความรู้ในเรื่องของประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญแล้วเนี่ยเรายังจะพบกับสินค้าจากชุมชนนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารพื้นถิ่นแล้วก็เป็นอาหารนะคะที่ทางมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยได้มาช่วยพัฒนานะคะไม่ว่าจะเป็นกะปิมอญนะคะอันนี้ก็คือเป็นภูมิปัญญาของชุมชนนะคะในการถนอมอาหาร
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ กะปิของเรานี่แตกต่างจากกะปิที่อื่นยังไงบ้างอะคะ
แตกต่าง
แน่นอนค่ะแตกต่างก็คือทำจากกุ้งฝอยน้ำจืด นะคะ อันนี้คือเป็นกะปิกุ้งฝอยน้ำจืด แล้วก็เป็นกรรมวิธีเป็นภูมิปัญญานะคะของชุมชนที่นี่นะคะ แล้วจะบอกเลยว่ากลิ่นหอมมาก
อ
รสชาติอืร่อย
ม
ใครซื้อไปเพื่อไปประกอบอาหารกลับมานะคะ ก็จะต้องกลับมาซื้ออีก
ที่บอกว่าแตกต่างคือนอกการที่เราใช้กุ้งน้ำจืดเนี่ยมันจะทำให้ได้รสชาติที่โดดเด่นกว่าน้ำเค็มยังไงอะ
นะคะ
กุ้งน้ำจืดเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขา เขาจะมีรสชาติที่หวานกว่า แล้วพอผสมกับเกลือ
อ๋อ
ความหวานกับความเค็มเนี่ยมันจะพอดี แล้วก็กะปิของที่นี่เนี่ย ล่าสุดปีนี้จากการเก็บสถิติมาปีเนี้ยคนในชุมชนทำอ่ะ 400-500 กิโล ไม่พอค่ะไม่พอจำหน่าย
หมดค่ะ ตอนนี้คือไม่พอจำหน่ายค่ะ
ตอนนี้คือออเดอร์นะ ตอนนี้คือโทรสั่งจองกันข้ามปี
ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งปกติเราก็ข้ามปีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ปีเนี้ย
ค่ะ
คือเมื่อมีรายการมาถ่ายทำเรื่องของกะปิ เขาก็นักท่องเที่ยวหรือคนที่เขาอยากกินกะปิ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกลุ่มผู้ที่มีโรคภาวะโรคไต
ค่ะ
เขาก็จะซื้อกลับไปกิน
หรือคนที่แพ้อาหารทะเลอะค่ะเพราะอันนี้ก็คือ
ใช่ค่ะ
อืม
กุ้งฝอยน้ำจืดนะคะ
ค่ะ
ก็คือสามารถรับประทานได้เลยทำน้ำพริกกะปิ น้ำปลาหวาน คืออร่อยมากเลยค่ะ
แกงต่างๆก็
คือใช่
ใช่ค่ะ
ได้หมดเลย
ค่ะ ใช่ต้องลองนะคะ
บิมทราบมาว่ากรรมวิธีเนี่ยก็พิถีพิถันเหมือนกัน
ค่ะ พิถีพิถันมากเลยค่ะ กว่าจะได้1กระปุกใช้ระยะเวลาประมาณ ครึ่งเดือนเป็นอย่างน้อยค่ะ
โอ้ ใช้ กรรมวิธียังไงบ้างนะคะแบบ ใช้เมื่อกี้บอกว่าใช้แดด
ใช้แดดจากธรรมชาติ แสงแดดจาก
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ธรรมชาติ แล้วถ้าช่วงไหนที่ไม่มีแดดเลย กะปิมีกลิ่นโอกะปิเริ่มไม่ดี ชาวบ้านจะไม่เอาออกมาจำหน่าย เราจะเททิ้งทั้งหมด
อืม
ใช่
เราจะไม่เสียดายวัตถุดิบ
ที่จริงก็คือพิถีพิถันตั้งแต่ตอนเลือกวัตถุดิบเลยค่ะ ก็คือกุ้งฝอยน้ำจืดตรงนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ทางในชุมชนเนี่ยเขาก็จะมีเจ้าประจำที่จะต้องมาจากแหล่งธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่แหล่งเลี้ยงนะคะ ตรงนี้คือเป็นกุ้งฝอยจากธรรมชาติจริงๆ แล้วก็นำใช่
แล้วก็การันตีเรื่องของความสะอาด
อื
การันตีเรื่องของความสะอาด
ม
คือทำมือตำด้วยนะคะ ให้เกิดเขาเรียกว่ามีเนื้อที่ เรียกว่าใช้ได้สำหรับเป็นกะปินะคะ ซึ่งก็ จากทักษะพิเศษความสามารถพิเศษ แล้วก็ภูมิปัญญาของชุมชนนะคะ
ค่ะแล้วก็นำมาจำหน่ายซึ่งก็มีแพ็กเกจที่สวยงาม
ใช่ค่ะ ก็ตรงนี้ก็คือทางมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ ก็เราก็จะมาช่วย support ในเรื่องของตัว packaging ตรงนี้ แล้วก็รวมไปจนถึงการตลาดด้วยนะคะ
ค่ะ อืมกะปิไปแล้วขนมล่ะคะ ขนมมีที่มายังไงบ้างอะคะ
ขนมจริงๆแล้วเนี่ย ตัวของกายศาสตร์เองเนี่ยถ้าดั้งเดิมเลยเนี่ยเราจะทำเฉพาะช่วงวันศาสตร์ คือช่วงประมาณเดือน8คือเดือนตุลา
ค่ะ
ซึ่งช่วงนั้นน้ำอ้อยเนี่ยจะเป็นน้ำอ้อยที่มีรสชาติที่ดีที่สุด
อืม
เราก็จะเป็นช่วงที่หลังจากที่พระ เข้าพรรษาหลังจากช่วงเทศกาลเข้าพรรษาแล้ว
ค่ะ
ก็คือพระจะออกจากศีลแล้ว ก็จะต้องหาอะไร ที่มันเป็นประเพณีของเรา ก็คือของชุมชนก็จะเป็นศาสตร์มอญ
ค่ะ
ก็จะใช้ตัวของ กายศาสตร์ตักบาตรคู่กับ ข้าวต้มลูกโยนแล้วก็น้ำผึ้ง
โอ้ อันนี้ก็คือเป็นกิมมิคในประเพณีที่เป็นสิ่งที่เราทำกันสืบต่อกันมา
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ไม่ต้องรอในประเพณีแล้ว เพราะว่ามีออกมาจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวที่ไปท่องเที่ยวในชุมชนเนี่ยได้ทาน
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็สามารถ
กัน
มาท่องเที่ยวแล้วก็รับประทานตรงนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าชุมชนเนี่ยเขาก็พัฒนาสินค้าอย่างหลากหลายเพื่อที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมในชุมชนนะคะ
ค่ะ อืมเนาะ
เพราะอย่างตัวกายศาสตร์เองเนี่ยเราก็มีความพิถีพิถันในการเตรียมวัตถุดิบทุกๆขั้นตอนอย่างไม่ว่าจะเป็นถั่วเราก็คัดทุกเมล็ด
ค่ะ ค่ะ
ตัวงาเอง
อย่าบอกว่าคัดทุกเมล็ดนะคะ
งาเราไม่ค่ะแต่งาเราต้องล้าง
อ๋อ อ๋อ
ตากแดด แล้วก็
ด้วยความพิเศษอา
ข้าวตอกเราก็มีการเอาเปลือกเม็ดข้าวตอกที่บางเม็ดก็ยังติดตัวข้าวตอกอยู่เราต้องเก็บออกถั่วถ้ามันเสียถ้ามันหืนเราก็ไม่เอา
ค่ะ อืม
ข้าวเม่าคั่วแล้วไม่พองไม่หอมก็ไม่เอา
พิถีพิถันทุกเมนูทุกผลิตภัณฑ์จริงๆค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราใส่ใจในเรื่องของเราเองอ่ะในฐานะของผู้บริโภคเราก็อยากให้ผู้บริโภคเหมือนเราเนี่ยได้รับแต่สิ่งที่ดีเราก็อยากคืนกำไรให้กับผู้บริโภคบ้าง
อืม
มันก็เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่คนในชุมชนสามารถที่จะ ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์กันได้
แล้วอย่างหมี่กรอบล่ะคะหมี่กรอบของเราต่างจากที่อื่นยังไง
ต่างแน่นอนค่ะตัวหมี่กรอบ ของที่อื่นจะเป็นส้มซ่าที่นี่น้ำมะนาวแท้ 100%
โอ้
ใช่ค่ะคงรสชาติ
ต่อให้มะนาวแพงแค่ไหนเราก็คงใช้น้ำมะนาว
ใช่ คงรสชาติเหมือนเดิมค่ะเพราะว่ามะนาวเนี่ยคือเราสามารถที่จะควบคุมในเรื่องของรสชาติที่มันใช่สำหรับเราแล้วก็
ค่ะ อืม
รสชาติเราจะเข้มข้น นะคะแล้วก็มีการผสมเนาะ เนื้อสัตว์เข้าไปด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นกุ้งนะคะแล้วก็หมูเนื้อหมูนะคะตรงนี้ก็จะแตกต่างจากชุมชนอื่นนะคะเราก็
หมู
ค่อนข้างที่จะคัดวัตถุดิบนะคะในการที่นำมาผลิตอาหารหรือว่าขนมอะค่ะเพื่อที่จะให้กับผู้บริโภค
ซึ่งเราได้เห็นความใส่ใจในทุกขั้นตอนจริงๆอย่างที่เล่าให้ฟังมาคือทุ่มเทจริงๆถ้าไม่ดีหรือว่าเกิดความผิดปกติขึ้นมาสักนิดนึงไม่เอาเลยทิ้งเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เริ่มใหม่หมดเลยนี่คือความพิถีพิถันนะคะในการพัฒนาอาหารประจำท้องที่ของคนในชุมชนให้ออกมาเป็นของขวัญของฝากให้นักท่องเที่ยวสามารถเลือกซื้อเลือกรับประทานกันได้แล้วผลิตภัณฑ์อื่นๆในชุมชนล่ะคะมีอะไรบ้างแล้วก็เราพัฒนามาเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ ก็ตอนนี้นะคะอย่างที่เห็นก็จะมีสบายมอญใช่ไหมคะสบายมอญผืนใหญ่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสินค้าจากภูมิปัญญาชุมชนนะคะเป็นสินค้าวัฒนธรรมนะคะที่ทางแม่ๆในชุมชนศาลาแดงเหนือนะคะได้มีการปักขึ้นมานะคะเอาไว้ประดับตกแต่งนะคะเวลาเราจะใส่ชุดไทยนะคะหรือเราเอาไปทำบุญเข้าวัดนะคะก็คือจะเป็นเหมือนเครื่องประดับนะคะชิ้นหนึ่งนะคะแล้วตอนนี้เราก็ได้เข้ามาพัฒนานะคะจากเศษสบายมอญผืนใหญ่ที่เหลือใช้เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เรามาพัฒนาเป็นผืนเล็กตรงนี้ค่ะก็เป็นอเนกประสงค์เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคล้องคอนะคะผูกเอวหรือว่าผูกกระเป๋า
อืม
ตรงนี้นะคะเราก็ทำให้เป็นอเนกประสงค์มากยิ่งขึ้นแล้วก็จะมีราคาที่ถูก แล้วก็ทุกคนนักท่องเที่ยวเข้าไปนะคะสามารถที่จะซื้อมาเป็นซีวีเนียนะคะเป็นของที่ระลึกกลับไปได้นะคะและนอกจากนี้ก็จะมีที่รองจานที่รองแก้วนะคะตรงนี้ก็สวยๆได้ค่ะจากจาน
อืมแล้วลายปักล่ะคะบิมทราบมาว่าลายปักก็มีความพิเศษด้วย
นะคะ มีพิเศษค่ะก็คือที่นี่นะคะเราจะปักภาษามอญเข้าไปด้วย
ค่ะ
นะคะ ปักภาษามอญเข้าไปเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของผ้าสบายมอญของเรา
อ๋อมีทั้งแบบปักมือแล้วก็เครื่องจักร
นะคะ ใช่
ใช่ค่ะ
ก็ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะแต่ที่นี่จะเน้นในเรื่องของการ
ปักมือ
ปักมือนะคะผืนหนึ่งเนี่ยทราบไหมคะว่ากี่วัน
ใช้ ใช้เวลาเป็นอาทิตย์
เออ
ใช้เวลาประมาณ
ผืนหนึ่งเป็นอาทิตย์เลยเหรอคะ
อันนี้ประมาณ15วันเนาะเนี่ยค่ะประมาณ15วันนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามีการ
คะแต่ถ้าเป็นผืนเล็กตัวนี้ค่ะใช่ผืนเล็กเนี่ยก็ประมาณ1อาทิตย์
แต่ขึ้นอยู่กับลายด้วยนะคะ
อื
นะคะกว่าจะได้ผ้าสบายผืนหนึ่ง
ม
ใช้เวลา
อย่างผืนที่บิมใส่อยู่ตรงนี้ก็คือปักมือทั้งหมดใช่ไหม
มากเลยค่ะ ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คะ ผืนเล็กใช้เวลา1อาทิตย์ผืนใหญ่ประมาณ2 อาทิตย์
15วัน
ใช่ค่ะ
1 ผืนทุ่มเทขนาดนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
เริ่มต้น
ผืนเล็กจะอยู่ที่
ผืนเล็กตัวนี้200บาทค่ะ
ถ้า
200 บาทเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแต่ถ้าผืนให่ญ่เนี่ยราคาก็จะขึ้นอยู่กับลาย
นี
ใช่
ค่ะ
ถ้าลายถ้าลายพื้นฐานเลยเนี่ยก็จะอยู่ที่800ถึง900บาทแต่ถ้า
เก้า
อืม
ลายยากขึ้นมาหน่อยก็หลักพัน
อย่างลายดั้งเดิมเลย
ถ้าลายดั้งเดิมเลยเนี่ยอยู่ที่900บาท
ค่ะจะเป็นลายอะไรอะคะ
ลายดอกมะตาด
ซึ่งเป็น
ลายดอกมะตาดดอกพิกุล
อ๋อ
ต้นมะตาดนี่ก็คือเป็นต้นไม้นะคะซึ่งอยู่คู่ชุมชนมอญ นะคะสามารถทำมาเป็นอาหารได้อีกด้วยนะคะต้นมะตาดตรงนี้
ค่ะ โอ้โฮเรื่องราวต่างๆในชุมชนคือมีเยอะมากแล้วก็มีความสัมพันธ์กัน
ใช่ ใช่
ระหว่าง สิ่งที่อยู่ในชุมชนแล้วก็วิถีชีวิตของคนในชุมชน
ใช่ค่ะแล้วอย่างพัฒนาผลิตภัณฑ์ตรงนี้ค่ะเราก็พัฒนามาจากวิถีชีวิตของเขาแล้วก็เป็นสินค้าเป็นวัตถุดิบที่มาจากชุมชนจริงๆ
ค่ะ บีมทราบมาว่านอกจากตลาดวัฒนธรรมที่ขายผลิตภัณฑ์ต่างๆของคนในชุมชนและที่สำคัญมีคุณภาพเพราะว่าได้มีการพัฒนาให้เข้ากับ
นะคะ
ยุคสมัยมากยิ่งขึ้นแล้วบีมทราบมาว่ามีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ศูนย์การเรียนรู้เป็นยังไงคะมีที่มายังไงบ้าง
ก็คืออันดับแรกเลยอ่ะเราทำเป็นศูนย์เรียนรู้ขึ้นมาก็คือเพื่อที่จะ ต่อยอดให้กับคนที่ต้องการเรียนรู้เรื่องราวของวัฒนธรรมของชาวมอญเนี่ย ได้เรียนรู้ อย่างทางชุมชนเองเนี่ยนอกจากสถาปัตยกรรมแหล่งเรียนรู้ในชุมชนแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวเข้ามาและอยากศึกษาเลยก็คือเรื่องของ การสวดมนต์ตอนเย็น
ค่ะ
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์และเป็นไฮไลท์ของทางชุมชนเลย เพราะว่าทางชุมชนเนี่ยจะมีการสวดมนต์เป็นภาษามอญทุกวันเวลาบ่าย 3:30 ถึง 4 โมง
อ
จะเป็นการที่ชาวบ้านผู้สูงอายุ
ื ม
ออกมาสวดมนต์ไหว้พระ
ค่ะ
ก็จะเป็น ว่าง่ายเป็นที่เดียวในจังหวัดปทุมธานีได้ที่มีการสวดมนต์เป็นภาษามอญยังคงหลงเหลืออยู่
งั้นบีมขอให้พี่หม่อนเล่าแบบนี้ได้ไหมคะ ถ้าเกิดบีมมีเวลาสักหนึ่งวันอยากจะไปเที่ยวที่ชุมชนเนี่ยบีมจะไปตอนกี่โมงแล้วบีมจะได้เที่ยวที่ไหนบ้างได้ทานอะไรบ้างยังไงบ้างอะคะช่วยคิดโปรแกรมให้บีมสักวันหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะก็ถ้าอย่างน้องบีมมา ถึงชุมชนเลย8 โมงเช้า อันดับแรกเลยน้องบีมได้ทานอาหารพื้นบ้านแน่นอนเป็นมื้อเช้า
อืม อาหารพื้นบ้านมีเมนูอะไรบ้างคะ
ก็หลักๆเลยก็ขึ้นอยู่กับช่วงฤดูกาลนั้นถ้าอย่างช่วงนี้จะมีมะตาด
อา
น้องบีมได้ทานมะตาดแน่นอนแกงมะตาด
แกงส้มมะตาดอา
อุ้ยของโปรดเลยค่ะแกงส้ม
แกงส้มมะตาด
ค่ะ
เนื้อเค็มหมูหวาน
อืม
อืม
น้องบีมได้ทานแน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
มื้อเที่ยงอ่ะพอ9 8 โมงเสร็จเราเดินชมในชุมชน
ในชุมชนเราจะได้เดินชม
มีวิถีชีวิต
อืม
ได้พูดคุยกับลุงป้าย่ายาย
ค่ะได้เรียนภาษามอญด้วยไหมคะ
ใช่เป็น
ใช่ค่ะ เพราะว่าคุณป้าคุณย่าคุณยายก็จะพูดมอญกับเราเป็นบาง
<laughs> ค่ะ
ใช่
คำเขาก็จะสอนเราด้วย
ใช่เราอาจจะเมี้ยเงอละอาวไปเลยนะคะ
อันเนี้ย ใช
มี่อะไรอีกที
เมี้ยเงอละอาว
เมียงเงอระอาว
เนี่ย ก็สวัสดี
ใช่ค่ะแปลว่าสวัสดีค่ะ
เมียงเงอระอาว
ใช่
ค่ะ
เดินเดินไปอาจจะเจอคุณป้าคุณย่าคุณยายอาจจะบอกว่าแซ่แกวแกว
ค่ะ <chuckles>
อ่าแซ่แกวแกวก็คือสวยจริงๆ
แปลว่า
อุ้ย อยากไปเดินเลยค่ะ
ก็คือก็จะเป็นช่วงเช้าอาจจะเป็น
ค่ะ
อะไรที่รีแลกซ์ก็คือเข้าไปทำความคุ้นชินกับคนในชุมชน
อืม
เรียนรู้วิถีชีวิตในชุมชน
ค่ะก็จะเป็นวิถีที่อยู่ริมน้ำ
เพราะว่าจะเป็นช่วงของแดดร่มลมตก
ใช่
ไม่ร้อนมาก
อืม
ใช่แล้วก็จะเป็นวิถีชีวิตของริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเราก็จะเห็นผู้เฒ่าผู้แก่น่ะออกมานะคะทำกิจวัตรประจำวันนะคะ
ค่ะ
แล้วพอเที่ยงทานข้าวที่ตลาด
อ่าตลาดวัฒนธรรมใช่ไหมค
อืม
ใช่ค่ะ
ะ
แน่นอนเมื่อทานข้าวที่ตลาดสิ่งแรกที่น้อง บีมไม่พลาดแน่นอนปลาร้าหล่น
อืมที่บอกว่าหนึ่งปีทำแค่ครั้งเดียว
ใช่ค่ะ และปลาร้าหล่นที่นี่พี่ต้องบอกเลยว่า ทานคู่กับไข่เจียวร้อนๆข้าวสวยร้อนๆไข่เจียว ปลาร้าหล่นราด เยี่ยมมาก
อย่างนี้เลยอะคะ
ค่ะแล้วเรายังได้รับประทานอาหารแล้วก็ขนมนะคะที่จากตลาดวัฒนธรรม
อืม
ใช่ค่ะ
ไทยรามันของเราค่ะ
ได้ช้อปปิ้งก็คือจุดนี้เลยใช่
ใช่
ใช
ไหมคะ
ได้ช้อปปิ้งคือจุดนี้เลย
่
แล้วทีนี้หลังจากที่เราท่องเที่ยวทานอาหารในช่วงของตลาดวัฒนธรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้ไปเที่ยวที่ไหนต่อคะ
ทีนี้จะเข้าบริเวณของส่วนของที่วัดทั้งหมด ก็จะพาไปชมสถาปัตยกรรม
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเจดีย์ เจดีย์ก็จะเป็นเจดีย์ที่แตกต่างจากที่อื่นก็คือทรงชเวดา ที่อื่นจะเป็นชเวดากอง แต่ที่นี่ทรงมุเตา
ค่ะ มุเตา
มันมีที่มา
ยังไงคะ
มุเตาก็คือจมูกไหม้ที่มันเป็นแปลเป็นภาษามอญคือจมูกไหม้ ถามว่ามุคือจมูก
ค่ะ
เตาคือร้อน ก็แปลตรงตัวเลย จมูกไหม้
จมูกไหม้เพราะว่ามันร้อนจนไหม้
ใช่ค่ะ ถ้าน้องบีมอยู่ในสถานที่พี่จะบอกว่าน้องบีมปิดตาข้างหนึ่งแล้วน้องบีมมอง น้องบีมจะเห็นว่า รูปทรงของเจดีย์เนี่ยจะคล้ายกับจมูกเรา
อ๋อแล้วมันไหม้ยังไงอะคะ
เพราะว่ามันโดนแสงแดดแสงพระอาทิตย์อยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ตัวของสันเจดีย์อ่ะมันก็จะเกิดความร้อน
อ๋อก็เลยกลายเป็นทรงจมูกไหม้อย่างนี้หรือเปล่าคะอันนี้ถือเป็นเอกลักษณ์ของคนในชุมชน
ใช่ เอกลักษณ์ค่ะ เพราะว่าในจังหวัดปทุมธานีเนี่ย
ของสถานที่แห่งนี้เลย
เท่าที่พี่ทราบเนี่ยจะมีเพียงไม่กี่แห่งนะคะ ที่จะเป็นเจดีย์ทรงหมู่เตา
ค่ะ มีเรื่องเล่าในวัดอีกไหมคะ
มีค่ะ ก็นอกจากตัวนี้แล้วเนี่ยจะเป็นในส่วนของพิพิธภัณฑ์เรือ พิพิธภัณฑ์เรือเนี่ยในชุมชนเองเนี่ยจะมีการรวบรวมเรือของชาวบ้านที่ไม่ได้ใช้แล้ว แม้ทั้งเรือกระแชงที่ชาวบ้านได้ใช้ในการสัญจรเมื่อก่อนอาชีพค้าขายทางเรือ แต่ปัจจุบันนี้เรือกระแชงเราไม่ได้ใช้แล้ว ชาวบ้านได้นำเรือกระแชงลำเนี้ย มาจัดแสดงไว้ให้คนรุ่นหลังได้ชม
ค่ะ
ส่วนไฮไลท์เลยของพิพิธภัณฑ์เรือหลังนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรือมาดเก๋งสองแจว
ค่ะ
เรือมาดเก๋งสองแจวนี้ก็มีที่มาคือเป็นเรือของท่านสมิงสุรินทศักดิ์ซึ่งเป็นขุนนางในสมัยนั้น ท่านได้ถวายให้กับท่านเจ้าวาดของทางชุมชน
อืม
ท่านบอกว่าเวลาท่านเจ้าวาดเดินทางกิจนิมนต์เนี่ยจะได้ไม่ต้อง รับเหมาหาเรือจากที่อื่นมา ท่านก็บอกว่าท่านถวายเรือลำนี้ให้ เพราะว่าตัวเรือมาดเก๋งเองเนี่ยตัวเรือเนี่ยจะขุดจากไม้ตะเคียนทั้งต้น
โอ
แล้วตัวเก๋งด้านบน้เนี่ยจะเป็นไม้สักทองทั้งหมด
ค่ะ นี่ก็อยู่ในส่วนของพิพิธภัณฑ์เรือที่อยู่ภายในวัดเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
มีเรื่องของ กุฏิพระอาจารย์บุญนาคด้วยที่เมื่อกี้พี่หม่อนพูดขึ้นมา
ใช่ค่ะ ตัวกุฏิเองเนี่ย ตัวกุฏิเนี่ยมันก็มีเรื่องเล่า ก็คือตัวกุฏิของพระอาจารย์บุญนาคเนี่ยจะสร้างขึ้นสมัยรัชกาลที่ 5 ซึ่งจะเป็นช่วงปลายแล้ว แต่ตัวอาคารเนี่ยจะมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมาก ก็คือตัวอาคารด้านในเนี่ยจะไม่มีเสาที่เป็นตัวรองรับน้ำหนัก ตัวรองรับน้ำหนักทั้งหมดเนี่ยจะเป็นตัวกำแพงที่อยู่ด้านนอก ซึ่งตัวกำแพงด้านนอกเนี่ยจะทำจากอิฐมอญ
ค่ะ
ซึ่งมีความหนาประมาณ 50-60 เซน ตัวอาคารด้านนอกเนี่ยก็จึงเป็นตัวรับน้ำหนัก
นี่คือเรื่องเล่า
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็น่าสนใจมากๆซึ่งบอกเลยค่ะว่าอยากจะฟังอีกเยอะมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมที่เมื่อกี้ที่พี่หมอนเล่ามาเนี่ยเป็นแค่ สะกิดถึงเรื่องราวยังไม่ได้ลงลึก
ใช่ ใช่ค่ะ นอกจากนั้นนะคะเราจะได้ไปร่วมทำกิจกรรมสาธิตด้วยนะคะ
อ๋อ
อย่างเช่นถ้า แม่ๆนะคะเขาทำในเรื่องของอาหาร ถ้าเป็นช่วงกะปิมอญอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้ไปร่วมลงมือไปช่วยกับเขา
ค่ะ อืม
หรืออาหารอย่างเช่นหมี่กรอบกายศาสตร์ตรงเนี้ยค่ะ ก็เราก็คือไปเรียนรู้
ไปร่วมทำได้
นะคะ ไปกับชาวชุมชนชาวบ้านได้เลย
เป็นกิจกรรมเวิร์กช็อป
และ ใช่ค่ะ รวมไปจนถึงการปักสบายมอญ
ก็มีด้วย
ใช่แล้วค่ะ
อยากจะไปร่วมกิจกรรมแบบนี้ทั้งไปท่องเที่ยวแล้วก็ร่วมกิจกรรมสาธิตหรือกิจกรรมเวิร์กช็อปติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ตรงนี้นะคะ
ตอนนี้นะคะติดต่อได้ช่องทาง Facebook Fanpage นะคะ ตลาดวัฒนธรรมไทยรามัน บ้านศาลาแดงเหนือ แล้วก็ที่เบอร์โทรศัพท์ของพี่ได้เลยนะคะ 087-706-9141 โทรมาติดต่อกันก่อนได้นะคะ
เปิดรับนักท่องเที่ยววันไหนเวลาไหนบ้างคะ
เราเปิดรับนักท่องเที่ยวนะคะ ถ้าเป็นกรุ๊ปใหญ่ๆ ถ้ามาวันธรรมดาโทรหาได้เลยค่ะ พี่ standby อยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว
อ
แล้วก็ถ้า
ืม
นักท่องเที่ยวทั่วไปอยากจะมาชมช่วงของวันหยุดเสาร์อาทิตย์เราเปิดทุกวันค่ะ
นี่ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้าไปได้นะคะบอกเลยค่ะว่าพูดคุยในวันนี้ได้ทราบถึงเรื่องราวแต่ว่าเชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะยังไม่เต็มอิ่มแน่นอนค่ะถ้าเกิดอยากจะเต็มอิ่มอยากจะลงลึกเกี่ยวกับเรื่องราวของชุมชนเนี่ยสามารถไปได้เลยติดต่อไปได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ไปในพื้นที่คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของคนในชุมชนศาลาแดงเหนือซึ่งแน่นอนว่าจะได้พบกับพี่หม่อนใช่ไหมคะแล้วก็อาจารย์ขวัญก็จะมาอยู่ด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะก็ไปทุกเสาร์อาทิตย์เลยค่ะ
คะก็สามารถ นี่สามารถติดต่อเข้ามาได้ค่ะวันนี้ก่อนที่เราจะจากกันไปค่ะมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่บ้างไหมคะ
ค่ะ อยากจะฝากว่ายังไงก็ฝากของชุมชนบ้านศาลาแดงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะคะ อย่างน้อย ก็เป็นกำลังใจให้พ่อแม่ ปู่ย่าตายายที่อยู่ในชุมชน มาสร้างรอยยิ้ม มาคืนรอยยิ้มให้กับผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชนด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมด้วยนะคะสำหรับ การเผยแพร่สิ่งดีๆแล้วก็
กิจกรรมใช่
เชิญเรามาพูดคุยกับ ทางรายการ แล้วก็
ค่ะ
อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้กับผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ในชุมชน
วันนี้เต็มอิ่มมากๆเลยค่ะขอบคุณ พี่หม่อนแล้วก็อาจารย์ขวัญมากๆเลยนะคะที่มาเผยแพร่เรื่องราวดีๆแล้วก็มาป้ายยาค่ะ
ค่ะ
<laughs> ให้กับคุณผู้ชมนะคะได้ไปท่องเที่ยวที่ชุมชนกับเราค่ะเมียเออระงาวนะคะถูกต้องไหมคะ
<laughs> ค่ะ ถูกต้องค่ะ
<laughs> ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะนี่คือเรื่องราวดีๆค่ะที่เรานำมาเสนอกันในรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์นะคะถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะรับฟังข่าวสารดีๆเรื่องราวดีๆของคนในชุมชนในพื้นที่ในประเทศของเราเนี่ยสามารถติดตามได้ในรายการของเรากับรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์พบเจอกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะตั้งแต่เวลา 10 น.ถึง 10:30 น.วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ